ส่งงานนะครับผม ตอนนี้ป้ายไปตามดวงนะฮะก็ NPR 120 นะครับ เดินแป๊บใหม่หมดทั้งลำนะครับ ขยายคอ เป็น2นิ้วครึ่งเต็มนะครับ หน้าแปลนเดิมของNPR 120 นะครับ มันจะมี2ชั้นซ้อนอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งมันเล็กนะครับ ก็จัดการตีออกนะครับ แล้วก็ขยายเป็น2นิ้วทั้งลำ2นิ้วครึ่งทั้งลำ พร้อมชุดข้ออ่อนสปริง2นิ้วครึ่งนะครับ หูยึดกันคอขาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับรถไม่มีเทอร์โบ1ลูกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งหม้อพักสำหรับคนที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับ ผมจะบอกอยู่เสมอนะฮะ ว่าให้วัดจากหน้าเป็นเขาไอเสียมาชนหม้อพักอยู่ที่140ถึง160 เสียงถึงจะดังที่สุดนะฮะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นแป๊บยกสูงให้นะครับ แล้วก็ขึ้นบนหลบดำหลบคัสซีเรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ขอเป็นชุดหน้าแปลนถอดได้นะครับ ตรงนี้นะเพราะว่าเวลาเปิดฝาข้างนะครับ ถ้าเป็นปลายแฝดอ่ะมันจะติดปลายนะครับ เผื่อลูกค้าได้เปิดฝาข้างนะครับ ก็จัดการขันน็อต2ตัวนี้นะครับ ยกปลายออกก็เปิดฝาข้างได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เขาบอกว่า120มันเบากว่า115ผมว่าไม่จริงนะครับ มันขึ้นอยู่กับการติดตั้งนะฮะเดี๋ยวลองฟังคันนี้ดูนะ